มีใครหิวข้าวไหมครับ มีใครกินข้าวหรือยังครับ วันนี้พามากินข้าวมันไก่สิงคโปร์นะครับ แต่ว่าไอตัวข้าวไม่ค่อยสิงคโปร์เท่าไหร่ <laughs> มาแนวเกาหลีนะครับ เขาก็โรยสาหร่ายเอาไว้ อันนี้คือกินที่สนามบินดอนเมืองนะครับ โอ้โห เยอะมากๆนะครับ ทายซิว่ากินหมดไหม ถ้าเป็นเมื่อก่อนอาจจะกินหมดนะครับ แต่ว่าตอนนี้กินไม่หมดจริงๆครับ คือเขาให้เยอะมากนะครับ อันนี้คือประมาณไม่เกิน 200 กว่าบาทเท่านั้นนะครับ แต่ว่ามันก็คุ้มนะ เพราะว่าอันนี้ก็เป็นราคาที่สนามบินเนาะนะครับ แล้วเขาก็ให้เยอะคุณดูดินะ ถามว่ามีแตงข้างใต้ก็ไม่ได้แปลว่าข้างบนจะไม่มีเนื้อนะ คือแบบเยอะมากๆนะ สรุปก็คือกินไม่หมดนะครับ อันนี้ก็กินที่สนามบินดอนเมืองนะ ที่สนามบินดอนเมืองเนี่ยก็จะมีอาหารที่ป้าชอบกินก็คือมีเป็นเกี๊ยวนะครับ ปกติเนี่ยเข้าไปก็จะกินแต่บะหมี่เกี๊ยวนะครับไชน่าทาวน์เนาะ คราวนี้ก็เลยอยากลองเปลี่ยนรสชาติดูซิว่ามันมีอะไรบ้างนะครับ เพราะว่าปกติเราก็กินแต่บะหมี่เกี๊ยวไง ก็อยากจะลองชิมลางใหม่ๆ ก็เลยเจอข้าวมันไก่ครับ แต่ว่าเดี๋ยวต่อไปเนี่ยจะลองกินเป็นก๋วยเตี๋ยวน้ำตกดูนะ เพราะว่าในร้านเนี้ยก็มีเป็นก๋วยเตี๋ยวน้ำตก อันนี้คือเนี่ยเราเนี่ยเข้ามาที่ gate แล้วนะครับ คือมีการตรวจกระเป๋าเข้ามาละนะครับ ก็จะเป็นร้านอาหารข้างในนี้ ไม่ใช่ตัวศูนย์อาหารของเขานะครับ ใครที่เดินทางบ่อยๆนะครับ ก็ลองมารับประทานอาหารใน gate ก็ได้นะครับ ใน gate เนี่ยจัดว่ามีอาหารอร่อยๆเยอะเลยนะครับ แล้วก็มีที่นั่งเป็นส่วนตัวดีมากๆเลยนะครับ ที่สำคัญสะอาดด้วย ราคาก็ไม่ได้เกินกับ food court มากเท่าไหร่นะครับ ยังไงก็แวะเวียนกันนะครับ